ไปพบกับ Special Guest ท่านต่อไปนะคะกับมุโนโกะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เสียงน่ารักจังเลยอ่ะให้ทักทายแฟนๆหน่อยทักทายแฟนๆ
啊啊哎
Say hi say hi say hi say hi
啊！Hello Hello everybody，你们好，Thank you。
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
อันดับแรกอยากให้แนะนำตัวคร่าวๆให้กับแฟนๆได้รู้จักหน่อยครับ
แนะนำตัวแนะนำตัว
那么自己先简单介绍你自己一下。
啊，大家好，我叫做沐子木诺可，然后我来自中国，但我目前在新加坡生活，我已经 cos 了9年了啊。
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อมูโนโกะนะคะ หรือว่ามู่จือค่ะ เป็นคอสเพลเยอร์จากจีน แต่ว่าอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ คอสเพลย์มาได้ 9 ปีแล้วค่ะ
ไปครับน้องเอมไปกันต่อเลยครับ
ได้ค่ะแล้ววันนี้คอสเพลย์เป็นตัวละครอะไรและทำไมถึงเลือกที่จะคอสเพลย์เป็นตัวละครนี้ค่ะ
是你今天 cos 的是什么角色呢？对这个角色有什么印象呢？
我今天出的是海梦，从《My Dress Up Darling》里面的海梦，还有女仆装。我看到今天有好多人出海梦，她对我来说是一个非常阳光开朗的小女孩，然后我很喜欢她直率的性格，因为她对 cosplay 的热爱，然后她喜欢的东西，她都会勇敢表达出来。嗯。
ค่ะก็วันนี้คอสเพลย์เป็นมารินจาก My Dress Up Darling นะคะ ก็คุณโมโนโกะบอกว่าวันนี้เห็นคนคอสเป็นมารินเยอะเลยในงานค่ะ แล้วเขาก็ชอบ character ของมารินที่ว่าเป็นคนสดใส แล้วก็ชอบที่จะแสดงออกใน ความรักคอสเพลย์ของตัวเองค่ะ
โอเคครับทีนี้ปกติครับเวลาเราเลือกตัวละครที่จะคอสเพลย์ครับเราเลือกจากอะไร
就是你选 cos 一个角色的时候，要考虑到什么呢？
我首先我一定会考虑到我喜不喜欢这个角色，然后我喜欢这个角色过后，我会想适不适合我。虽然我很喜欢这个角色，但我不希望我出了过后会让你们觉得自己喜欢的角色被人破坏，所以我会避免一些我自己不太擅长的角色。嗯。
ก็เขาจะเลือกตัวละครที่เหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลือกจาก character ที่ตัวเองชอบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ คิดว่าตัวเอง cos เข้าไหมค่ะ
น่ารักไหม
น่ารักป่ะ
เข้าไหมถ้าชอบปรบมือหน่อย
น่ารัก ทุกคนบอกว่าน่ารักค่ะ
他说你们都可爱。
โอเคค่ะอ่ะ ข้อถัดไปดีกว่านะคะ ตั้งแต่ที่เริ่มคอสเพลย์มาเนี่ย มีตัวละครไหนที่รู้สึกว่าคอสเพลย์แล้วประทับใจที่สุดและเพราะอะไรคะ
从你开始 cosplay 的时候，有哪个角色你觉得 cos 出了有多印象呢？
我出了很多角色，我都很有印象，因为每次拍摄都不一样。但我最近期最有印象的，应该就是我拍了卡夫卡那一套，然后我还出了写真书。因为卡夫卡那套，我的朋友们都有来帮我做小助手，所以那一天拍摄一共有10个人在帮我一个人，所以我很感谢大家，所以那一次经历很特别。
ก็เซตที่ชอบที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นเซตคาฟกาจาก Honkai Star Rail ค่ะ เพราะว่าเขาต้องใช้เพื่อนถึง 10 คนในการช่วยกางร่มถ่าย photo set นั้นค่ะ
โอ
โอ้้
แต่คาฟก้าเขาก็องค์แม่อยู่แล้วนะตัวละครอ่ะเขาก็มีความแบบยิ่งใหญ่อลังการอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะนะครับ เห็นว่า วันนี้คอสเพลย์เป็นตัวละครที่มาจากเกมอยู่บ่อยๆนะครับ ตอนนี้ชอบหรือว่าสนใจเกมอะไรเป็นพิเศษบ้างอ่ะอยากจะแนะนำให้กับแฟนๆบ้างก็ได้อ่ะ
就是我们看见你经常 cos 出游戏的角色，有没有自己喜欢的玩的游戏吗？给粉丝推荐你喜欢玩的游戏一下。
我玩好多游戏，但我最新最最最最新玩的，我给他们推荐一个，就是《恋与深空》， <laughs> 就它是一个有3D 模型，就很像真人互动那种恋爱手游，真的非常推荐。
ช่วงนี้นะคะเขาก็ ชอบเล่นเกม Deep Love and Deep Space ค่ะ ก็คือจะมีผู้ชายหลายๆคน <laughs> แล้วก็ชอบเกมแบบสบตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ได้มีแค่คุณเขาเท่านั้นนะคะ ด้านล่างก็คือก็ติดเกมเหมือนกัน
特别爱玩的。
<laughs> อ่ะไปน้องเอมลูกไป
ได้ค่ะ แล้วปกติค่ะเวลาที่จะคอสเพลย์แต่ละครั้งเนี่ย คุณมุโนโกะมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง พอจะแนะนำทุกๆคนได้ไหมคะ
就是你出 cos 的时候要准备些什么？可以告诉粉丝这个秘诀吗？
哎，对我来说，其实最重要的是双眼皮贴，就是 double eyelid tape，因 <laughs> 为我的眼睛比较小，我的双眼皮，所以我一定要贴，这样眼睛看起来比较大。
ก็เป็นเทคนิคการติดตาสองชั้นนะคะ เพราะว่าคุณโมโนโกะบอกว่าตาของเขาค่อนข้างเล็ก ก็เลยต้อง
อ๋อ
ทำให้มันกว้างโตขึ้นหน่อย
เฮ้ยแต่ดูโตอยู่นะดูโตตาโตฉ่ำอยู่นะเออตาโตฉ่
โตมาก ดูทั้งในภาพแล้วก็แบบ ตัวจริง
ชอบอ่ะ
ำครับอ่ะทีนี้มางานคอสเพลย์ที่ไทยกันแล้ว
นะคะ
ทีนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับว่างานคอสเพลย์ที่ไทยเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกับงานที่จีนหรือว่าสิงคโปร์มากไหม
你觉得泰国的漫展比新加坡和中国一样吗？
其实是有都差不多，但还是有一点点不一样的。然后中国那边的漫展会比较喜欢出那种小说角色，比较多是那种书籍的角色，或者自己国产的动漫这些，所以在新加坡和泰国蛮少见的。但泰国的coser 就是这个场次给我的感觉，大家都很热情，所以我很喜欢也是。
ค่ะก็ที่จีนกับสิงคโปร์แล้วก็ที่จีนกับสิงคโปร์เขาจะมีความต่างนะคะก็คือเขารู้สึกว่าที่จีนก็จะมีคนคอสเป็นอนิเมะในประเทศจีนแล้วก็เป็นพวกจากนิยายเยอะมากกว่าค่ะ
อ๋อนึกออกนึกออกเพราะว่าถ้าที่จีนอะมันจะมีแบบอื่นๆใดๆอ่ะที่ไม่ใช่แค่ของฝั่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะมี original ของเขา
อ่าอ่าอ่าใช่ อ่าเป็น local เขาด้วยเนาะ
ใช่และดังด้วยนะหมายถึง
ใช่
อนิเมะจีนอะไรของเขาจะดังมากที่นู่น
ใช
แล้วเขาก็รู้สึกว่างานคอสที่ประเทศไทยค่อนข้างแบบว่าเออ
่
เออ
หลากหลายใช่ไหม
ใช่หลากหลาย
นั่นแหละเพราะว่าคนไทยเป็นคนอะไรคะคนตลกค่ะคนไทยก็เลยมีความหลากหลายหน่อยนะครับอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องอาหารกันบ้างดีกว่า
โอเค อ่า
มาถึงไทยทั้งที
เราจะไม่พลาด
เราจะไม่พลาดมีเมนูอาหารไทยเมนูไหนที่อยากจะรับประทานเป็นพิเศษไหมครับ
说到泰国菜呢，你有泰国菜特别想吃的吗？
我有一个特别想试的，就是那个墨鱼的那个酸酸的，好像是我看到好几个 TikTok 视频，他们有推荐，我觉得好有趣，想试试看。
เขาอยากลองกินหมึกช็อตดูค่ะเพราะว่าเห็นใน TikTok แล้วก็เลยอยากกินมาก
อ๋อ หมึกช็อตไม่บอกนี่มาจากบางแสน
เอาอีกแล้วอ่ะพากลับบ้านอีกแล้ว
จะได้เอามาให้เดี๋ยวไว้ถ้าคราวหน้ามีโอกาสเดี๋ยวเอาแวะติดโอ้ยแต่มันจะไม่สดอะเนาะต้องพาไปกินที่ทะเล
อ่า
นะครับ
下次有机会他会带你去吃。
啊，OK OK，
<laughs> น้องเอมลูกป่ะ
ค่ะและหลังจากงาน CosCos Suki ครั้งที่ 10 นี้เนาะมี plan ที่จะมาที่ประเทศไทยอีกบ้างไหมคะ
你打算再来泰国玩吗？
一定，当然一定要来。因为我这次行程很赶，所以明天就要回去了。但泰国真的很大，很多东西我都还没有看过，下次一定来。
เขาบอกว่ามาแน่นอนค่ะเพราะว่าเขามาครั้งนี้มีเวลาน้อยมากก็เลยอยากมาเที่ยวอีกค่ะ
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวไว้แบบมาเที่ยวเองเนาะเอมไปพาไปกินหมึกช็อตบางแสนแล้วหน่อยไปหาดวงหาดวอยอย่างงี้เนาะ
下次来的话带你去吃墨鱼。
啊，OK OK。
พี่โอ
Welcome welcome
พี่โอชวนเกย์ทุกคนไปบางแสนนะคะ
เดี๋ยวชวน <laughs> เอออาจจะไปบางแสนเพราะใกล้บ้างนะครับสุดท้ายครับอยากให้ฝากผลงานให้กับแฟนๆได้ติดตามหน่อยครับ
โอ้
嗯，到最后呢，有什么想留给你粉丝说的吗？
อ่ะ
啊，我首先很感谢主办方过来，让我有机会见到泰国的粉丝。这是我第一次来，应该很多人不太认识我，但我希望大家2024年可以开开心心、健健康康。然后等一下会有表演，但我不是很擅长，希望大家多多见待。 <laughs>
ค่ะเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าแฟนคลับชาวไทยจะไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่แต่เขาก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะแล้วเขาก็เตรียมการแสดงไว้ให้ทุกคนด้วย
บอกว่าฝากบอกด้วยนะว่าไม่ต้องกลัววันนี้คนจะรู้จักเขาเยอะขึ้นมากจริงๆ
ถูกต้อง
不用怕，今天会有人很多认识你的。
โอเคเดี๋ยวเขาจะโชว์ใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาจะโชว์ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวมอบเวทีให้
เดี๋ยวมอบเวทีให้เขาเดี๋ยวนะแฟนๆนะส่งกำลังใจให้เขาหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวไปพบกับโชว์สุดพิเศษกันเลยขอเสียงกำลังใจหน่อย
下一个就是你的表演了，加油！
Thank you.
เดี๋ยวให้ standby ก่อนAre you okay? โอเค 3 2 1 let's go เอาเสียงกรี๊ดมาหน่อย
이러지도 못하는데 저러지도 못하네. 그저 바라보며 baby baby. 널 상상하네. 아름답게 말은 안해 baby. 아직 우리 모르는 사이에 아무거나 걸쳐도 아름다워. 거울 속 단둘이서 하는 패션쇼 쇼. 이 밤은 정말 깎아 내가 먼저 다진분인걸 내가 다진분인걸. 나나나나나나 콧노래가 나오다가 나도 몰래 눈물 날 것 같아 아닌 것 같아 내가 아닌 것 같아. I love you so much. 이미 난 다 컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려 왜 자꾸 자꾸 끌려 baby. I'm like TT just like TT. 이런 내 맘 모르고 너무해 너무해. I'm like TT just like TT. Tell me that you be my baby. 어처구니 없다고 해? 얼굴값을 못한대. 전혀 위로 안 돼 baby baby baby. 미칠 것 같아 이 와중에 왜 배는 또 고픈 건데 하루 종일 먹기만 하는데 나나나나 아무 죄도 없는 인형 만 종일 앉아있다가 엎드렸다 시간이 획획획. 피부는 왜 이렇게 칙칙 자꾸 틱틱거리고만 싶지 엄마는 귀찮게 이제 왜왜왜왜 나나나나나나 콧노래가 나오다가 나도 몰래 짜증날 것 같아
변할 것 같아. 이런 내가 아닌데 I love you so much. 이미 난 다 컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데 밀어내려고 가면 할수록 자꾸 끌려 왜 자꾸 자꾸 끌려 baby. TT just like TT. 이런 내 맘 모르고 너무해 너무해. I'm like TT just like TT. Tell me that you be my baby.
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมุโนโกะด้วย น่ารักมาก ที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 
<laughs>
ทีทีโอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ แล้วก็เรามีบูธอยู่ด้านนู้นด้วย
ใช
นะครับ ยังไง่ก็เดี๋ยวไปเยี่ยมชมไปพูดคุย say hi กันได้อ่ะขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้กับ guest ของเราด้ว
อ่า
ย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะ